ซ่บหลาย
แซ่บหลาย
คันบ่แซ่บบ่แม่นปาก
เออ ได้กินข้าวครับบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องสบายสบาย Channel ครับ มื้อนี้พ่อได้หยังมาครับมื้อนี้
ไอ้เอี่ยน 2 ตัวโล
2 ตัวโล มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังให้ลูกให้หลานกินครับมื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดไอ้อีเลิศ
อ่อมบ่พ่อ ผัด
ผัดใส่กะทิ ใส่อีเลิศ
ใส่อีเลิศนะครับ เอี่ยน 2 ตัวโลเพิ่นตัวใหญ่ครับ กำลังสับนะครับ ได้หลายอยู่เนาะพ่อ สองตัว
สองตัวหลายแล้ว ปลาดุกมันใหญ่เด้
เอี่ยน เอี่ยนพ่อ เอี่ยนพ่อเล่นมุกบ่นี่ ปลาดุก แต่พ่อเพิ่นเล่นมุกครับ เพิ่นว่าปลาดุก เพิ่นว่าบ่แม่นนะ เอี่ยนนี่
ปลาดุก ปลาดุกธรรมชาติ โอ้ย ปลาเอี่ยนธรรมชาติ
เอี่ยนธรรมชาติ เออ เมื่อวานปลาดูกินจนอิ่ม
หมดเหล้าไปหลาย
หมดเหล้าไปสองกลม
เหล้าขาวไปสองขวด
สองขวดใหญ่ มื้อนี้ก็คือสิเบิดอีกสองขวดใหญ่ กับข้าวแลงครับ กับข้าวแลง สับ เดี๋ยวพอสับแล้ววันนี้ก็ถ่าเบิ่งครับ สิเฮ็ดแนวใดต่อวันนี้ หารับชมต่อไปครับ เอาละครับ เนื้อเอี่ยนที่พ่อเพิ่นสับไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดครับบัดนี้ งามๆ เลยครับ ผัดเผ็ดเอี่ยน สีสดอย่างนั้น
เออ สั่นกับมื้อนี้ไปจ่ายให้เขา แม่ไปเอาเด้อตอนเช้า ขากลับอยู่บ่อนไปมาหับ หลานผู้ชายอยู่บ้านกัน หลานผู้ชายเขา
กิน
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหล เมื่อวานกินปลาโดไปแล้ว วันนี้ปลาไหล
เมื่อวานแจ่วฮ้อนปลาชะโด
แซ่บหลาย
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
คันบ่แซ่บบ่แม่นปาก
เออ ได้กินข้าวครับบัดนี้
มาครับ
กินข้าว
บ่แซ่บบ่แม่นปากครับ
แม่น
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
จากแซ่บสบายสบาย
เอาข้าวมาตัก